จะพาท่านผู้ชมพบกับนางเอกผู้นำทีมงาน นงนำเพชรเนกราบครับกราบพระรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ หวังว่าพี่น้องคงจำกันได้ครับหลังจากที่หัวหมูพิมาน เก็บเด็กเอาไปเลี้ยงพอโตขึ้นมาก็รับบทโดยนงน้ำเพชรครับ นี่ครับ รับบทเป็นวาสนา เลี้ยงคู่กับลูกสาวของท่านหัวหมูนามว่าหนูนิตยา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชม การแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ศิลปินเรายังออกกันไม่หมดครับกราบขอบคุณหม่อมหลวงอวยศรีครับศรีธวัฒน์ครับ ที่เป็นเจ้าภาพลิเก
วาสนา ชะตาโศก ตกอยู่ ใน โลกมืดมน ฉันเฝ้าทน ทำงานไม่เบิกบานสบาย บางครั้งตื่นนอนตอนเช้า ทั้งน้ำข้าวไม่ได้กิน ลงใช้ไม่หยุดให้ขุดดินกว่าจะเสร็จสิ้น ก็สาย บางวันทำงานแต่ข้าวอด เหงื่อดื้อก็หยดเต็มหน้า พอเสร็จจากงาน หิวหนักหนา ต้องนั่งก้มหน้า ร้องไห้ หิวข้าวแทบอัน ฉันทน อด รู้เพียงแต่ รส น้ำลาย ชีวิตของวาสนาเกิดมา ตั้งแต่ที่วาสนาจำความได้ ก็มีแต่เพียงลุงอภิมัน ที่เลี้ยงดูวาสนามาตั้งแต่เล็กจนโต มันนั่งคิดดูแล้ว ก็นึกน้อยใจในวาสนาของตัวเองยิ่งนัก เกิดมาสิ้นพ่อขาดแม่
มาแล้วครับทางด้านหัวหมูพิมัน
ทุกวันนี้นะ วาสนาอยู่กับลุงอภิมัน
และเพชรรับรางวัลด้านหน้าเวทีก่อนครับ กราบขอบคุณนะครับนี่ครับ ที่มอบรางวัลให้กับนางเอกผู้นำทีมงานของเราครับ แล้วก็กราบขอบคุณพี่สาวนะครับ
แม่
มอบรางวัล นะ
จ้าลุง
มานั่งรำพึงรำพันเป็นไรไปลูกฮะ
เออ
อ๋อ
คือ
ร้องไห้
จ้า
มึงร้องไห้ทำไม ฮะแล้วคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาเห็นมึงนั่งร้องไห้เขาเที่ยวตูมเลี้ยงมึงยังไง เป็นไร
วาสนากำลังนั่งคิดถึงพ่อกับแม่อยู่จ้าลุง
คิดถึงพ่อกับแม่
จ้า
โอ้โห ลูกกตัญญู นะ ไม่รู้ประเสริฐ โอ้โหพ่อแม่ตายไปแล้วมานั่งลำพึงลำพันคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ นี่ คนดีกับกูนี่ คนมีบุญคุณมีพระคุณกับมึงนี่ หัดนึกถึงกูสิ
จ้าลุง
มึงจำไว้นะ มึงมาอยู่บ้านกูพี่มัน จะมานั่งสะบัดนอนสะบิดหลังติดเสื่อ ข้าวแดกไม่เหลืองานการมาทำมันใช้ไม่ได้ รู้ไว้ด้วย
จ้ะ วาสนาจะทำทุกคำสั่งสอนของลุงเลยนะจ๊ะ
พูดกับมึงไปเปลืองเวลาเวลาเปลืองน้ำลายด้วย เออ นะ นี่ลูกเมื่อคู่นี้ลูกนะลุงกำลังเดินกลับบ้าน
จ้า
เดินผ่านตลาดโอ้โหตลาดกำลังจะวาย มีพ่อค้าบอกขายเป็ดกับลุงและลูกเป็ดทั้งห้าร้อยตัวนะ ขายได้ราคาถูกๆใครจะไม่เอาจริงไหม
โอ้ลูกเป็ดตั้งห้าร้อยตัวเลยเหรอจ้าลุง
เออ
แล้วลุงจะซื้อมาทำไมตั้งเยอะเลยล่ะจ๊ะ
อ่ะซื้อเป็ดมากูหวังกินไข่สิวะแต่นาที่เราลืมเลย ว่าเป็ดทั้งห้าร้อยตัวที่ลุงซื้อมาเนี่ย มันเป็นเป็ดตัวผู้
เป็ดตัวผู้ ลุงจ๋า ลุงซื้อลูกเป็ดหวังจะกินไข่เป็ดแต่ว่าลูกเป็ดตัวผู้น่ะมันไข่ให้ลุงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ทำไมจะไข่ไม่ได้
ก็มันเป็นเป็ดตัวผู้มันจะไข่ได้ไงล่ะจ๊ะลุง
ก็มันก็เป็ดเหมือนกันมีไข่เหมือนกันมันไข่ไม่ได้ล่ะ
มันมัน
ไม่รู้เลยนะนะ
ลุง
เดี๋ยวเย็นนี้เองเอาเป็ดทั้งห้าร้อยตัวที่ลุงซื้อมาไปเลี้ยง
เออ
ทำยังไงก็ได้ลูก
ลุงจ๋า
ให้มันออกไข่มาให้ลุงให้ได้
ลุง
ถ้ามึงทำมาไม่ได้
วาสนาทำไม่ได้หรอกจ้ะ
กลับมาอย่าให้กูเห็นนะ
ลุงจ๋า
ถ้ากลับมามีไข่เป็ดมาให้กูแล้วก็
ลุง
อุ้ย จะตีไม่ให้หลังกายเพียวไป
ลุง ลุงจ๋า ลุงฟังวาสนาก่อนนะจ๊ะลุง ลุง วาสนาทำไม่ได้หรอกจ้ะลุง ลุงจ๋า วาสนาจะทำได้ยังไงนะจ๊ะลุง
เหมือนแกล้งครับท่านผู้ชมที่เคารพ เฮ้ย อ่าไปยังไงรอดนางเอกซะแล้วเลย
เมื่อสิ้นเสียง ลงสั่งว่า เอยน้ำตาน้องต้องมน มอง ร้องไห้ เอยใจจะขาด เป็นเวรกรรม ทำไว้ เอ่ยให้อนาถ สุดอาลัย ใจจะขาดเอ่ยจะวาสนา
แต่ที่แล้วก็ยกสามครับแล้วก็ถูกลงกลั่นแกล้ง
วาสนาคุณได้ยังไงนะพี่ลูก